สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่กับรับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับเป็นการคำนวณเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ คำนวณโดยอาจารย์จุกบางจากนะครับโดยผมเป็นตัวแทนนำมาเสนอให้กับแฟนๆทุกท่านนะครับ เรามาพูดกันถึงแนวทางที่หนึ่งกันเลยนะครับคือการหาเลขปักหลักสิบและหลักหน่วยหลักละเจ็ดตัวนะครับก็ทำสำเร็จรูปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปักหลักสิบล่างนะครับ ศูนย์เด่นนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด เก้านะครับดับไปสาม สี่ แปดนะครับ ส่วนปักหลักหน่วยล่างนะครับเด่นศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้าดับไปหนึ่ง หก เจ็ดนะครับ ประกบคู่กันนะครับเจ็ด เจ็ด สี่ สิบเก้าชุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปดังเช่นทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับก็คือนำเลข ดับมาคัดกรองให้เหลือน้อยลงไปนะครับสำหรับแนวทางที่หนึ่งนะครับ สูตรแรกนะครับดับไปสี่ แปด เก้านะครับ สี่ แปด เก้านะครับ สี่ เก้านะครับ สี่ แปดไม่มีสี่ เก้านะครับแปด เก้าครับ เก้า เก้าด้วยนะครับ ต่อไปสาม เจ็ด แปดนะครับสาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม แปด เจ็ด แปด ต่อไปสอง สาม แปด สอง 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 สาม สอง แปดนะครับ ต่อไปก็ศูนย์ หนึ่งครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ต่อไปหก เจ็ด แปดนะหก เจ็ด หก แปดนะครับ เจ็ด แปดตัดไปแล้วนะครับ ต่อไปสาม สี่ครับ ไม่มีครับต่อไปหนึ่ง สองครับ ต่อไปศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้านะครับ ห้า ศูนย์นะครับ ศูนย์ หก ห้า หกนะครับ ห้า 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 หก ต่อไปห้า หก เจ็ด ห้า หกตัดไปแล้วห้า เจ็ด หก เจ็ด ไม่มีนะครับต่อไปสี่ ห้า หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า หกตัดไปแล้วนะครับแปด เก้า ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับ เก้า ศูนย์นะครับ ต่อไปสอง เจ็ด แปดนะครับสอง เจ็ด สองแปดนะครับตัดไปแล้วนะครับเจ็ดแปดตัดไปแล้วนะครับต่อไปสามแปดเก้า สามแปดไม่มีสามเก้า แปดเก้าไม่มีนะครับตัดไปแล้วต่อไปศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งตัดแล้วศูนย์สองครับ สองศูนย์ครับ หนึ่งสองครับไม่มีครับต่อไปหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองตัดไปแล้วหนึ่งเจ็ด ไม่มีนะครับสองเจ็ด ไม่มีนะครับก็จะเหลือนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองสี่สองห้า สองเก้านะครับ ห้าสองห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า หกสอง หกสาม หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เก้าสอง เก้าห้า ก็จะเหลือห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบสองชุดครับ ยี่สิบสองชุดตรงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางที่สองนะครับ แนวทางที่สองนี่ก็ อย่างเช่นเหมือนเดิมเอา หกตัวนะครับที่ผิดน้อยที่สุดนะครับ คัดมานะครับสูตร ตอง A นะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ สูตรตอง B นะครับเด่นสามสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งชนกัน เก้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับถ้าไม่มาก็แปดสองยิงกับสี่ห้าตรงนี้นะครับ สูตรแรกนะครับดับสี่แปดเก้าสี่แปด สี่เก้าครับ แปดเก้าครับ เก้าเก้าด้วย ต่อไปสามเจ็ดแปดนะครับ สามสาม สามเจ็ดสามแปดนะครับ เจ็ดแปดไม่มีนะครับต่อไปสองสามแปดสองสาม สองแปดไม่มีสามแปดตัดไปแล้วนะครับต่อไปศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งนับนะครับ ต่อไปหกเจ็ดแปดครับ หกเจ็ดแปดไม่มีนะครับต่อไปสามสี่ครับ ต่อไปหนึ่งสองครับ ต่อไปศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าศูนย์หก ห้าหกไม่มีนะครับ ต่อไปห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดไม่มีนะครับต่อไปสี่ห้าหก ไม่มีนะครับต่อไปแปดเก้าศูนย์ครับแปดเก้าศูนย์ ต่อไปสองเจ็ดแปด ไม่มีนะครับ ต่อไปสามแปดเก้าครับสามแปด ตัดแล้วสามเก้านะครับสามเก้าเก้าสามนะครับแปดเก้าครับตัดแล้วนะครับต่อไปศูนย์หนึ่งสองครับ ศูนย์หนึ่งสองนะครับ ต่อไปหนึ่งสองเจ็ดครับ หนึ่งสองไม่มีหนึ่งเจ็ด ก็จะเหลือนะครับ เก้าหนึ่งครับเก้าสองครับ เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้าสามหก แปดห้า สองสี่สองห้านะครับ ต่อไปจะมาชนกับแนวทางที่หนึ่งนะครับ แนวทางแนวทางที่หนึ่งนะครับนี้แนวทางที่สองนะครับ ตัวแรกนะครับศูนย์สามครับ ชนนะศูนย์สี่ครับ หนึ่งสามครับ หนึ่งสี่ครับ ไปหนึ่งห้าครับ หนึ่งแปดครับ หนึ่งเก้าครับ ไปสองสี่ครับ ต่อไปสองห้า สองห้า สองเก้าครับ ห้าสองมีครับ ห้าสามครับ ห้าแปดครับ ห้าแปด ห้าเก้าครับ หกสอง หกสองไม่มีหกสามครับ หกเก้าครับ เจ็ดศูนย์ สองสี่ครับ ประธานโทษเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดสี่ ไม่มีนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเก้ามีนะครับ เก้าสองมีครับ เก้าห้ามีครับ แนวทาง ที่หนึ่งบวกสองครับสิบหกธันวา หกแปดนะครับ ก็ แนวทางที่หนึ่งมีสองชนกันนะศูนย์สามครับ ศูนย์สี่ครับหนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองสี่สองห้า สองเก้านะครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า หกสาม หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าครับ เก้าสองเก้าห้า ห้าสิบสิบห้ายี่สิบชุด หนึ่งบวกสอง ตัดสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือนะครับ เด่นบังคับสิบหน่วยนี่ยังไม่ผิดเลยสถิติดีมากนะครับ เด่นนะครับ ห้าตัวนะหนึ่ง สองห้าหกเจ็ดนะครับ เด่นนะครับ สองสาม สี่เจ็ดแปด ชนกันที่สองกับเจ็ดนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับสองกับเจ็ด ก็จะวงไว้ที่สองกับเจ็ดนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับเลขสอง เลขสองครับ เลขเจ็ดครับเลขเจ็ดครับเลขสองครับ ตัวนี้ไม่ได้ถูกตัดนะครับ เพราะบังคับด้วย ตัวเลขที่ชนกันนั้นเด่นนะครับเจ็ดนะครับ สังเกตตัวที่ไม่มาก็เป็นตัวรองคือตัวที่ฝั่งของข้ามจริงๆก็อยู่ในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเด่นสองกับเจ็ดก็จะมาวางไว้ตรงนี้เลขสอง สองสี่สองห้า สองเก้านะครับ ห้าสองครับ ส่วนเลขเจ็ดก็มีเจ็ด เลขเจ็ดเนี่ยเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า ครับ แล้วก็ เก้าสอง นี่คือชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นนะครับ สองกับเจ็ดนะครับ ท่านพิจารณาตรงนี้ได้เลยนะครับก็เป็นสรุปสุดท้ายนี่คือคุมพื้นที่นะครับเป็นตัวตรงแล้ว ไม่มากไม่น้อยนะครับซื้อหวย เอ็น สาม หรือสลากลอตเตอรี่ ทิ้งไว้นะครับเพื่อได้ลุ้นนะครับ สำหรับงวดส่งท้ายนะครับสิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดหน้าออกวันที่สองมกราคมปีใหม่นู่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เป็นงวดสุดท้าย นะครับขอให้ทิ้งทวนขอให้มีแฟนจงโชคดีนะครับมีเงินแสนเงินล้าน กันทุกท่าน นะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่วยกับ ช่วยกดติดตามนะพร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม